สถานการณ์ตึงเครียดในนคร Los Angeles ในมลรัฐแคลิฟอร์เนียในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีความรุนแรงมากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ มีผู้ประท้วงเนี่ยหลายพันคนนะครับเขาออกมาเดินขบวนต่อต้านคำสั่งของประธานาธิบดีนายโดนัลด์เจ Trump ที่ประกาศส่งกองกำลังพิทักษ์ชาติ ซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษว่า National Guard เข้าไปอย่างน้อย 2,000 นายในการควบคุมสถานการณ์ ผู้ชุมนุมเนี่ยได้ปิดถนนทางด่วนสายหลักที่ 101 นะฮะหรือที่เขาเรียกกันว่า Highway 101 ซึ่งก็เลยทำให้เกิดรถติดอย่างหนัก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทางด่วนหมายเลข 101 แล้วก็ 110 บริเวณซึ่งมาบรรจบกันเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างติดหนัก แล้วก็ยังมีจุดซึ่งมีการจุดไฟเผารถยนต์ที่ไม่มีคนขับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ใช้แก๊สน้ำตากระสุนยาง แล้วก็ระเบิดเสียง เพื่อควบคุมฝูงชนที่ลุกฮือขึ้นมาประท้วงหลังจากที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรของสหรัฐ หรือหน่วยงานซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Immigration and Custom Enforcement นะฮะหรือ ICE เนี่ยนะฮะเขาได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับผู้อพยพตั้งแต่วันศุกร์นะฮะที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ Immigration เจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน ICE เนี่ยนะฮะหน่วยงานสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐเนี่ยเป็นการปฏิบัติงานซึ่งไม่ได้เป็นที่นิยมในมลรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโดยเฉพาะยิ่งในนคร Los Angeles ก็มีคนซึ่งเป็นเพื่อนเป็นญาติ แล้วก็รู้จักนะครับเป็นสมาชิกของประชาคมเดียวกันกับพลเมือง ซึ่งเขาอพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่จากประเทศอื่นเนี่ยที่มาอาศัยอยู่ในมลรัฐแคลิฟอร์เนียค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่พอใจการปฏิบัติงานของหน่วยงานไอซ์ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบางนายก็ลาดตระเวนด้วยการขับขี่ยานพาหนะต่างๆนะครับแต่ก็มีการใช้ม้าด้วยนะฮะขณะเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในชุด ซึ่งเป็นชุดซึ่งดูแล้วแบบเต็มยศนะฮะซึ่งชุดปราบจราจรของเจ้าหน้าที่ตำรวจของสหรัฐเนี่ยจะเป็นชุดซึ่งดูเหมือนว่ามีความพร้อมในการรบกับพลเมืองของตนเองมาก อันนี้เป็นการปะทะกันระหว่างคนอเมริกันกันเองก็คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเสร็จแล้วก็เสริมกำลังด้วย National Guard ซึ่งก็เป็นทหาร คือ National Guard เปรียบเสมือนเป็นทหาร แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่ได้เป็นระดับเทียบเท่านาวิกโยธินนะคือ Trump รอบนี้ขู่ที่จะใช้แม้กระทั่งนาวิกโยธินส่งเข้ามา 500 ถึง 1,000 ถึง 2,000 นายด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการขู่ใช้ นาวิกโยธินกับพลเมืองชาวสหรัฐ อันนี้หนักไปกว่าการขู่ใช้เพียงแค่ National Guard นะครับคราวนี้การปะทะกันในครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้นเป็นวันที่ 3 ของการประท้วงต่อต้านนโยบายปราบปรามผู้อพยพ โดยที่มีทหารของรัฐบาลกลาง ซึ่งเป็นหน่วยงาน National Guard แบบนี้เข้ามา คือมันมีหน่วยงาน National Guard เสร็จแล้วอาจจะมีกำลังจากรัฐบาลกลางมาเสริมอีกประมาณ 300-500 นายนะมี National Guard แล้วก็มีทหารจากรัฐบาลกลางคำว่าทหารจากรัฐบาลกลางเนี่ยมันจะเป็นประเด็นซึ่ง sensitive มากๆ ก็คือว่าในขณะที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้ควรแต่ว่าในการปฏิบัติเนี่ยการที่ทหารมาควบคุม ฝูงชนเวลามีการชุมนุมแล้วก็มีการจราจรแล้วก็บานปลายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันถึงแม้ว่าไม่ควรนะฮะในหลายประเทศก็ยังทำกันอยู่แต่ว่าเมื่อในสหรัฐเนี่ยถ้าเกิดประธานาธิบดีขู่จะใช้ทหารจากรัฐบาลกลางแล้วจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ National Guard ซึ่งมีการเรียกเข้ามาตามหน้าที่อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นการส่งทหารจากกระทรวงกลาโหมโดยที่อาจจะเป็นหน่วย Marines เข้ามาอะไรเงี้ยมันคือการละเมิดกฎหมายในประเทศแล้วก็รัฐธรรมนูญด้วยก็เป็นเรื่องซึ่งยิ่งทำให้รัฐบาล Trump ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เคารพสิทธิของพลเมืองคราวนี้ในช่วงกลางวันเนี่ยผู้ชุมนุมก็นับเป็นร้อยร้อยร้อยคนนะฮะน่าจะเป็นอาจจะเป็นหลักพันด้วยซ้ำไปเขามารวมตัวกันที่หน้าศูนย์กักกันกลางของนคร Los Angeles ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมตัวผู้อพยพที่ถูกบุกจับก่อนหน้านี้โดยที่ประเด็นก็คือว่าคนซึ่งเขาประท้วงชุมนุมเขาถือว่าการบุกจับเป็นการบุกจับอย่างอุกอาจแล้วก็ไม่จำเป็นแล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิพลเมืองซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศผู้ประท้วงเขาก็ตะโกนว่า shame นะฮะ shame ก็คือน่าอับอายนี่คือวิธีการซึ่งเขาประท้วงเจ้าหน้าที่ไอซ์ในหลายๆเมืองนะครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่ๆแต่ว่าบังเอิญที่นคร Los Angeles เนี่ยจะมีความพร้อมในการก่อเหตุการณ์จราจรจากผู้ซึ่งต้องการสมทบค่อนข้างรวดเร็วพอมีเหตุการณ์จราจรขึ้นมามันจะวุ่นวายได้เร็วในนคร Los Angeles เพราะว่ามีคนซึ่งต้องการที่จะฉวยโอกาสแล้วก็มีส่วนร่วมใน riots นะฮะหรือใน insurrection อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างไรก็ดีผมถือว่าในรอบนี้มันมีความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวของประชาชนมากทีเดียวเพราะว่าพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ไอซ์เนี่ยเวลาบุกเข้าไปในพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้สึกเกรงอกเกรงใจพลเมืองโดยทั่วไปสักเท่าไหร่โดยเฉพาะในบางเมืองซึ่งเจ้าหน้าที่ไอซ์ได้บุกเข้าไปในบ้านของพลเมืองซึ่งเป็นผู้ซึ่งถือสัญชาติแล้วก็ถูกบุกเข้าไปในบ้านอย่างผิดๆเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็สื่อก็รายงานเพราะฉะนั้นเป็นพฤติกรรมซึ่งค่อนข้างอุกอาจแล้วก็มีความพร้อมในการรุกรานประชาชนมากทีเดียวไอซ์ไม่ใช่ตำรวจท้องถิ่นนะฮะตำรวจท้องถิ่นซึ่งจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในหน่วยปฏิบัติการเรดบ้านช่องหรือที่พักอาศัยของคนต่างด้าวอะไรเงี้ยตำรวจท้องถิ่นก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่ากับพลเมืองในท้องถิ่นแต่ว่าหน่วยงานจากส่วนกลางเนี่ยแหละที่น่ากังวลก็เวลาเขาเคลื่อนไหวในรอบนี้แล้วเขาเดินหน้าในการบุกเข้าไปในแต่ละพื้นที่แต่ละที่พักอาศัยเนี่ยก็มีประชาชนเข้ารวมตัวกันชุมนุมต่อต้านนะครับแล้วก็ตะโกนคำว่า shame หรือน่าอับอายและเสร็จแล้วเขาก็ไปที่ศูนย์กักกันผู้ซึ่งอพยพต่อเนื่องด้วยแล้วก็ประท้วงต่อแล้วก็ขับไล่ไอซ์ให้กลับบ้านไปมันเหมือนซีนจากในหนังนะฮะจากในหนังเลยก็คือว่าพลเมืองท้องถิ่นเขาขับไล่เจ้าหน้าที่จากรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยให้กลับบ้านให้กลับไปที่ที่ทำงานแล้วก็ไม่มายุ่งกับชีวิตของประชาชนชีวิตของประชาชนในเมืองโดยที่มีผู้อพยพซึ่งอยู่ในสหรัฐอย่างไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเอาจริงๆแล้วหลายคนเขาไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาคือรัฐบาล Trump มีหน้าที่ในการจับแก๊งอันธพาลแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพลเมืองซึ่งเข้ามาแล้วก็ทำมาหากินนะฮะแล้วก็ประกอบอาชีพอย่างสุจริตเป็นเกษตรกรนะครับเป็นพนักงานล้างจานเป็น คนซึ่งพยายามที่จะเรียนจบการศึกษาในระดับของมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยหรือมหาวิทยาลัยท้องถิ่นประเภท community college หรือเป็นระดับอุดมศึกษาโดยทั่วไป เขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตแบบปกติ แล้วก็ไม่ได้เป็นอาชญากรเนี่ยพลเมืองชาวอเมริกันจำนวนมากมองว่าจริง ๆ แล้วพวกนั้นไม่ได้เป็นปัญหาทำไมรัฐบาล Trump ไม่โฟกัสไม่มุ่งเน้นไปที่เฉพาะผู้ซึ่งเป็น criminals นะฮะหรือเป็นอาชญากร หรือเป็นสมาชิกแก๊งต่างๆ จากเวเนจากเอลซัลวาดอร์จากอะไรก็ว่ากันไป คือ mandate ของ Trump อะถึงแม้ว่าสามารถจับกลุ่มตัวผู้อพยพได้ แต่ว่า mandate ที่แท้จริงที่คนอเมริกันต้องการคือให้เล่นเฉพาะ criminals หรืออาชญากร ไม่ใช่ไปจับคนซึ่งก็อยู่ในประชาคมท้องถิ่นนะฮะใน local community ซึ่งใช้ชีวิตตามปกติอยู่ แล้วหลายคนก็มีครอบครัวกับคนซึ่งถือสัญชาติสหรัฐนะครับ ประเด็นก็คือว่าผู้ประท้วงบางรายก็รุกคืบเข้าไปใกล้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็เข้าสกัดพร้อมยิงระเบิดควัน จากนั้นตำรวจ Los Angeles ก็เริ่มยิงกระสุนควบคุมฝูงชนเพื่อสลายการชุมนุม พร้อมประกาศว่าผู้คนกำลังทำการชุมนุมโดยที่ไม่ชอบโดยกฎหมาย กลุ่มผู้ประท้วงส่วนหนึ่งก็เลยเคลื่อนไปปิดการจราจรบนทางด่วนไฮเวย์101จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ทางหลวงรัฐแคลิฟอร์เนียต้องเข้าเคลียร์พื้นที่ในเวลาต่อมา ผู้ว่าการมลรัฐแคลิฟอร์เนียส่งหนังสือถึง Trump นะครับในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ว่าขอให้ถอนกำลัง National Guard ออกจากแคลิฟอร์เนียโดยด่วน โดยระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของรัฐอย่างร้ายแรง แล้วก็เป็นการส่งกำลังทหารเข้ามาเป็นการยั่วยุให้เกิดความตึงเครียด พูดง่ายคือ Trump ส่ง National Guard เข้ามาโดยที่แคลิฟอร์เนียไม่ได้เรียกร้องนะฮะ Trump อยากปราบม็อบ โดยที่ผู้ว่าการแคลิฟอร์เนียไม่ได้อยากปราบด้วย ขณะที่แคเรนแบสนายกรัฐมนตรีของนคร Los Angeles ซึ่งก็โดนวิจารณ์เยอะตั้งแต่สมัยที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าเนี่ยนะฮะ เธอบอกว่าตอนนี้เราเห็นนคร Los Angeles เนี่ยคือความวุ่นวายที่เกิดจากรัฐบาลกลางที่ไม่เกี่ยวกับความปลอดภัยสาธารณะแต่มาจากวาระทางการเมือง Trump ก็ตอบโต้นะฮะเขาก็บอกว่าจำเป็นต้องส่ง National Guard เข้ามา เพราะว่าผู้ว่าการมลรัฐแคลิฟอร์เนีย และก็พรรคเดโมแครตไม่สามารถหยุดยั้งการประท้วงต่อต้านเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองได้ เพราะฉะนั้น Trump ก็บอกว่าใน Los Angeles มีพวกซึ่งใช้ความรุนแรง พวกเขาจะไม่ถูกปล่อยให้ลอยนวลอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพวกที่ใช้ความรุนแรงมีไหมก็มีนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีคนท้องถิ่นก็มีนะฮะที่เรียกร้องให้มีการจัดการกับมวลชนซึ่งเคลื่อนไหวต่อต้านอย่างไรก็ดี มันก็มีการมองจากอีกมุมหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่ไอซ์ที่ผ่านมาได้ไปละเมิดสิทธิ์ของพลเมืองในหลายเมือง แล้วเมือง Los Angeles เนี่ยแหละจะเป็นจุดศูนย์กลางในการต่อต้านจะเป็น headquarter ในการต่อต้าน เพราะว่าต่อต้านในเมืองอื่นมันต่อต้านไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยสะดวกในการรวมตัว Trump ก็บอกว่ามีทหารทุกที่แล้วก็จะไม่ปล่อยให้ประเทศสหรัฐถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆนะฮะแต่อเมริกาไม่ได้เป็นประเทศซึ่งนิยมให้ทหารมีบทบาทในประเทศไงเพราะฉะนั้น Trump จะเล่นบทนี้อย่างที่ผมเคยบอก Trump เกิดผิดประเทศก็คือว่าถ้าเขาอยู่ในประเทศด้อยพัฒนาที่คุณสามารถเอาทหารมาปราบพลเมืองใน ท้องถิ่นได้ แล้วก็ประชาชนก็ไม่ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านเนี่ยมันก็อาจจะพอได้ แต่ว่า Trump เกิดขึ้นมาในประเทศซึ่งปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยในรูปแบบที่เขาต้องการให้ทหารมีบทบาทเฉพาะในต่างประเทศไงแต่ว่าไม่ใช่ให้มีบทบาทในประเทศ Trump เนี่ยอยากให้ทหารสหรัฐมีบทบาทในประเทศในการปราบม็อบเหมือนกับประเทศ ซึ่งยังไม่มีการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำในสิ่งที่มันสวนกับกระแสหลักความคิดของพลเมืองส่วนใหญ่ที่เติบโตขึ้นมาในสหรัฐที่มองว่าทหารไม่ควรมีบทบาทในประเทศ การส่งทหารในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับที่มีการส่ง National Guard โดยที่ไม่ได้เป็นการส่ง เพราะว่ามีคำร้องจากผู้ว่าการมลรัฐ คือคำร้องจากผู้ว่าการมลรัฐเนี่ยมีความสำคัญนะฮะถ้าเกิดไม่ได้ต้องการให้ถูกมองว่าเป็นการยกระดับ Trump เขาก็บอกว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ขัดขวาง National Guard ก็จะถูกดำเนินคดีด้วย ก็คือเขาไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นเนี่ยมาขวางการปฏิบัติหน้าที่ของทหารจากส่วนกลางนะฮะซึ่งอันนี้มันยิ่งวันยิ่งวันยิ่งมีความพยายามในการที่จะยกระดับ มันยิ่งเหมือนในหนังมากขึ้นทุกวันนะคือคนเชื้อสายฮิสแปนิกอเมริกันในนคร Los Angeles แล้วก็ในมลรัฐแคลิฟอร์เนียจะมีเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่เข้ามาประกอบอาชีพนะครับโดยที่เป็นอาชีพที่พลเมืองชาวอเมริกันท้องถิ่นไม่ได้มีความพร้อมซึ่งจะ ปฏิบัติ แล้วก็อยู่กันได้อย่างไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าไปมารัฐบาล Trump เนี่ยเอาง่ายๆคือประกาศสงครามกับชาวฮิสแปนิกอเมริกันที่ไม่ได้มีเอกสารครบ และเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เลยทำให้ผมคิดว่ากลุ่มซึ่งเขามองว่าเขาเป็นตัวแทน แต่อาจจะเป็นสาย hardcore หน่อยของชาวฮิสแปนิกอเมริกันในพื้นที่เขาก็เลยมีปฏิกิริยาเช่นนี้ มันเป็นปฏิกิริยาตอบโต้กับรัฐบาล Trump ถ้ารัฐบาล Trump ไม่ได้ทำสิ่งที่ทำตั้งแต่แรกเนี่ยป่านนี้กลุ่มเคลื่อนไหวเขาก็ไม่เคลื่อนไหวรุนแรงระดับนี้นะฮะ จริง ๆ แล้วมันบิวมาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ Trump รับตำแหน่ง เพราะว่า Trump ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไอซ์ในการจัดการอย่างหนักนะครับหลายพื้นที่นะครับผู้อพยพเชื้อสายฮิสแปนิกอะผมเรียกได้เลยว่ารัฐบาล Trump เนี่ยเลือกปฏิบัติอย่างเหยียดผิวในแบบที่เล่นงานเฉพาะชาวฮิสแปนิกเป็นหลักซึ่งอยู่ในเมืองต่างๆ แล้วหลายคนก็ถูกจับกุมตัวทั้งๆที่ ไม่ได้เป็นคนต่างด้าวเป็นชาวฮิสแปนิกที่มีรอยสัก แล้วไม่ได้เป็นคนต่างด้าวไม่ได้เป็นผู้อพยพแต่ถูกจับกุมตัวไปด้วย ถูกส่งไปเรือนจำที่เอลซัลวาดอร์CECOT ฟรีๆก็มี แล้วเสร็จแล้วก็ได้รับการส่งตัวกลับคืนมาบ้าง ในกรณีที่เป็นคดีใหญ่โตอย่างเช่นคิวมาอาบริโกกาเซียนะฮะแต่ว่ารัฐบาล Trump เนี่ย discriminate เลือกปฏิบัติโดยตรงต่อชาวฮิสแปนิกโดยที่ไม่ได้ตรวจประวัติไม่ได้นำไปขึ้นศาลก็ถือว่าเป็นการจัดหนัก ซึ่งทำให้ชาวฮิสแปนิกเขาต้องการเคลื่อนไหวต่อต้านอย่างแน่นอน ถ้าเขาเคลื่อนไหวได้ ผู้ที่เคลื่อนไหวได้ก็จะเป็นสาย hardcore หน่อยที่ยังหลงเหลืออยู่ หรือไม่ก็จะเป็นกลุ่มพลเมืองต่างๆ ซึ่งเขารับไม่ได้กับพฤติกรรมของรัฐบาล Trump นะฮะแต่ว่าในรอบนี้ทุกครั้งแน่นอนเวลามีเหตุการณ์จลาจลแบบนี้หรือเป็น riot หรือเป็นประท้วงแรงๆใน Los Angeles เนี่ยก็จะมีสาย hardcore ซึ่งออกมาร่วมแจมด้วย แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคนซึ่งมองว่านโยบาย Trump เป็นจุดเริ่มต้นในการจุดชนวนความขัดแย้งนี้ก็เยอะนะฮะถึงแม้ว่าคนท้องถิ่นเขามีปัญหากับ immigration เขามองว่าเยอะเกินนะแต่เขาก็มองว่ารัฐบาล Trump เนี่ยแรงแรงจนย่อมมีปฏิกิริยาต่อต้าน และเสร็จแล้วรัฐบาล Trump ก็มีปฏิกิริยาโดยใช้ทหารต่อต้านต่อ มันก็ไม่จบอะนะฮะ มันก็เป็นรุนแรงไปเรื่อยๆ